ยังไม่รู้เรื่อง
ยังไงครับ
อืมดูแม่ง
เรื่องไหมถูกไหม
เออมึงโยกย้ายไปมึงโยกไปงั้นแหละ
เดี๋ยวไปถ่ายลูกน้องผมยกยางด้วย
เออเขาจะถามว่าซ้อมมาเนี่ยสองสองกับสามหนึ่งคืออะไร
สองสองก็หมายถึงม้า canter สองรอบ canter หน้าซอง trot สองรอบ canter สองรอบ
ทอดทอดก่อนสองรอบ
trot ก่อนสองรอบแล้ว canter สองรอบ
อ่า
canter หน้าซองเบาๆ
ให้จบให้จบรอบไปเลยหนึ่งรอบคือหนึ่งรอบ
เออ ก็ไปนับกันตรงเส้นชัย
เส้นชัยอ่าแล้ว
อืมแต่เรา canter ป้ายเจ็ดก็ได้หน้าซองก็ได้
อืมคือ canter นี่คือยังไง
canter ก็รอบแรกเบาๆรอบสองถ้าม้าจะวิ่งถ้วย
คือ อ่า
หน้าตรงให้มันก้าวมาสองสลึงสองสลึงถ้าเด็กสมัยนี้จะไม่รู้
อืม
สองสลึงคือว่ามันปล่อยเลย
ปล่อยเลย
แต่ถ้าสองสลึงสมัยก่อนอย่างที่พวกผมซ้อมสองสลึงคือว่าให้มันโยนยาวๆเต็มก้าวแล้วไปพอไกลๆ
คือถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์คือแบบไหนสองสลึงคือ
ให้ม้าถ้าม้าตัวใหญ่
นับเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้มันโยนก้าวยาวๆแค่นั้นสองสลึงให้ไปพอไกลๆ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อ ครึ่งแรงครึ่งแรงครึ่ง
ใช่ถ้าสามสลึงก็แบบว่าก้าวมาเต็มที่หน่อยอืม
อืม แล้วแล้วตอนเนี้ยอยากให้เรียนอะไรที่ถามเลยดีกว่า ให้ณรงค์ชัยสอนสอนเลย ฮะ
ม้าวิ่งยาวๆอ่ะม้ากล้วย
วิมาวิ่งยาวๆถ้วยวิ่งยาวก็
ประสบการณ์คิงครับมี
เดี๋ยวก่อนประสบการณ์เนี่ยจากจากได้ขี่ถ้วยมาเนี่ยหลายหลายถ้วยแล้วได้ได้แชมป์มาแล้ว การซ้อมมาระยะยาวเนี่ยเขาซ้อมแบบไหน
ซ้อมเอาตีนหลังโดยเฉพาะ
ตีหลังอ่า
ยิงหลังคืออะไร
คือ
ตีนตีนหลังคือว่า โค้งป้ายเจ็ดไม่ได้ปล่อย
อืมคือท็อตท็อตไปหรือไง
สองสองมาทุกตัวเวลาซ้อมเอมาวิ่งถ้วยซ้อมสองสองทุกตัว
เดี๋ยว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 ไปโค้งไปนี่คือสนามโคราชใช่ไหม
อืม
สนามโคราช
โคราชโคราชไปเจ็ดนี่คือเราจะพูดถึงสนามโคราชอยู่
สนามโคราช
อืม
สองสองมาซ้อมระยะถ้วย โค้งหน้าตรงถ้ารอบรอบสุดท้ายตรงป้ายเจ็ดจะออกหน้าตรงให้มันก้าวมายาวๆยาวๆแล้วไปพอไกล
อย่างนั้นเขาเรียกว่าเต็มเก้า
ๆก็เต็มสองสลึง
สองสลึง
สองสลึงทุกวันทุกวันไปพอไกลๆไม่ได้ปล่อยซ้อมเอากำลังตีนหลังอย่างเดียว
อืม ถ้าถ้าม้าแบบเต็มเก้าคือให้สั่งให้ม้ายังไงขี่แบบม้าแบบไหน
ถ้า ถ้าเต็มเทรนเนอร์ทุกคนจะสั่งไม่เหมือนกันสองสลึงสามสลึงสามสลึงคือก้าวยาวกว่าสองสลึงถ้าคอกผมนะ
ไม่เหมือนกัน อืม อืม อืม
ถ้าปล่อยคือว่าสิบเส้น เช็คตีหลังแค่นั้นจบคือปล่อยคอกผมเป็นอย่างนี้
อืม อ๋อคือการซ้อมไม่เหมือนกัน
เทรนเนอร์ไม่เหมือนกันสั่งไม่เหมือนกันสักอย่าง
ไม่เหมือนกัน คือจะเทคนิคไม่เหมือนกันทุกคนเลย
ไม่เหมือนกัน
แล้วจากประสบการณ์ถ้วยเนี่ย ที่ขี่มาแล้วเนี่ย ทำตัวยังไงตอนจ็อกกี้ทำตัวแบบไหนการซ้อมถ้วยอ่ะ
ก็วิ่งออกกำลังกายทุกวันอะไรอย่างนี้แต่อยู่ใช่
คือการทำมันทำตัวธรรมดาเนี่ยแต่ถ้าอาจจะต้องฟิตแรงขึ้นเพิ่มอีกนิดนึง
ใช่ เหมือนเดิมเท่ากัน
เหมือนเดิมแต่เราอาศัยว่าซ้อมมาเยอะหน่อย
ใช่
อืม เนี่ยคือคือการทำตัว
กำลังตัวแล้ว
นั่นคือการทำตัวด้วย
กำลังเรากำลังเราอยู่ตัวแล้ววิ่งทุกวันสามรอบซิกอัพวิดพื้น
โยกยาง
ยกอะไรยกลมอะไรทุกอย่าง
เออแล้วอาจจะถามนิดเวลาม้าเขาเรียกม้าพาคืออะไรม้าพาคืออะไร
ม้าพาคือว่าม้าจะไปเราต้องเอาให้อยู่
อ่าคือมันจะดันเรา
ดันมือเราต้องกำลังนิ้วต้องแข็ง
ต้อง
อันนี้พูดถึงดึงเหรอ
ไม่ใช่ม้าพาม้าพา
อันนี้มาสอง
ม้าพาพี่กิมกำลังถามม้าพาเป็น
ม้าพาม้าพา
ม้าพาในขณะซ้อม
ซ้อม
อ่า
จ็อกกี้ทุกคนต้องเอาให้อยู่กำลังแขนต้องแน่นกำลังเข่าก็ต้องแน่น
คือเนี่ย ถ้า อ่าแล้วการการการซ้อมเนี่ยการซ้อมม้าเนี่ยไอ้ม้าพาเนี่ย เรามีวิธีแก้สู้กับม้ายังไง
มันอยู่ประสบการณ์จ็อกกี้ทุกคนจะรู้
อืม
ว่าการพาเป็นยังไง การพาเป็นยังไงจ็อกกี้ทุกคนเขาจะรู้เลยว่าไม่ให้ม้าไปถ้ามันพาเอามาอยู่มันจะพุ่งไปนิดนึงแล้วก็เราค่อยๆดูดปากมันจะ
อืม อืม
รู้ของมันเอง
อืม
อืม
นี่แหละคือ วิธีเทคนิคของแต่ละคนจ็อกกี้แต่ละคน
ใช่ ใช่ให้ถ้าพาปุ๊บให้มันมันพุ่งไปเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยๆโน้มตัวเบาๆไม่ให้ม้าเตะขาสับขากัน
นี่แล้วคุณรู้ไหม ณรงค์ชัยเนี่ยได้แชมป์ม้าดาร์บี้เนี่ย ม้าชื่ออะไร ปีอะไร อ้าวให้เขาถามให้เขาตอบเลยอ้าวได้แชมป์ม้าอะไร
ความฝัน
ความฝันม้าม้าใครเลี้ยงใครเลี้ยง
เลี้ยงเอง
<laughs> ดู
นี่ใครขี่
ขี่เอง
เออแล้วชนะปีไหน
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ไม่นานนี่เองนะ
มันไม่นานนี่สิบปีเอง
เลิกเลิกเลิก
ปีแรกที่ผมเข้าวงการเลยนะสี่เจ็ด
อืม
เลิก
เลิกขี่ไปแล้วกลับมาขี่ใหม่
เลิกที่ รักเดือน
ฮะ
<laughs> เลิกขี่ไปแล้วกลับมาขี่ใหม่
แล้วมีแล้วก่อนขี่ชนะดาร์บี้มีบนอะไรไหม
<laughs> มีบนบวชเก้าวัน
อ่าแล้วบนไหม
เพลงโคราชเก้าชั่วโมง
อืม
บวชสองโบสถ์แล้วบวชที่บวชสามก็ไม่มีใครครบแล้ว
อืมแล้ว แล้วแก้บวชให้แก้แก้บนให้กับพระมงอย่างที่เป็นรูปรูปอะไรก็เนี่ยขอ
ก่อนได้ดาร์บี้
ขออะไรขออะไรเขาขอเทคนิคเทคนิคขออะไรมา
ไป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 รูปถ้วยสถานภพ
อ่าชนะอะไรนะ ชนะดาร์บี้
ชนะดาร์บี้สถานภพชนะดาร์บี้
แล้วพี่ผมจะได้อย่างนี้
บอกสั่งพี่ป้อถ้วยนี้น้องยังไม่เคยได้เลยนะถ้วยอื่นได้มาหมดแล้ว
อืมเนี่ย
อืม
สมัยก่อนเนี่ยม้าเนี่ยเล็กนี่ขี่ม้านี่นะ ตัวตัวขนาดไหน ม้าเราตัวเรือขนาดไหนบอกเขาด้วย
ตัวน้อยแต่วิ่ง
ตัวขนาดไหน
ความฝันตัวไม่ใหญ่แต่วิ่งมาก
จัดจัดมากจัดมาก
จัดมาก หนึ่งสิบ ความฝัน
ความฝันมาที่ความฝัน แล้วเป็นไงฝันที่เป็นจริงเนี่ยแหละ
ใช่
นั่นแหละ
แล้วก็มาห้าศูนย์รักเดือนชนะดาร์บี้ต่อ
นักเรียน
อ๋อนี่คือถ้วยถ้วยที่สองเหรอ
ที่สองก็ดูแลไงเล็กดูแลอยู่
ก็ก็ดูแลอยู่ด้วยกัน
แขนนี่ช่วยช่วยตรงแขนเนี่ย
ดูดูที่แขนคุณดูที่แขนนะครับ
ถ้วยมาเหรอ
นี่ครับนี่ดาร์บี้ครับนี่ถ้วยดาร์บี้นี่ความฝันนี่ครับ
นายนายนายไอซ์รับดาร์บี้
เห็นไหมท่านี้เลยท่านี้เลย ดูหน่อยดินะอ่ะดูเลยรู้ว่าเนี่ยท่าเนี้ย ท่าเนี้ย
ฮะ เฮ้ยพูดไปเล่นไปเนี่ยจริงๆเนี่ยครับ
อืม อืม
ปีสี่เจ็ดที่สัก
เอ้ยโยกอ่ะ
เป็นไง
ประโยคยัง
เป็นไง
เดี๋ยวเราจับ
เลือดนี่เขาเลือดเลือดรักชาตินะ
ถาม เรียนรักชาติ
อ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวจะให้เล็กทิ้งท้ายนิดนึงกับจ็อกกี้ทุกวันนี้ทำไมขี่ม้าแบบไหนยังไงเล็กอยากให้พวกนี้ขี่ม้าแบบไหน
อยากไม่ให้รุ่นน้องเด็กรุ่นใหม่ออกมาแกล้งกัน
อืม
แล้วลงมาต้องต่อยกันทะเลาะกันมีเรื่องกันทุกทีอยากให้ตั้งใจขี่ซองเปิดไปข้างหน้า
อืม
แล้วก็หาทางขี่เก็บไว้ขี่กันตีหลังดีกว่ามีเรื่องกัน
อืม
ถ้าสมัยก่อนรุ่นผมขี่ใช้ประสบการณ์ฝีมือพวกตูลิศจันทคามพวกบัญชาชัยสมัยก่อน
อืมอืม รุ่น
ฝีมือกันใส่
รุ่นรุ่นนั้นรุ่นเดอะเลยรุ่นเก่า
สมัยสมัยนั้น พูดง่ายๆใช้ฝีมือมันสมองประสบการณ์
อืม มามาเราไม่ไหวเราก็ไม่แกล้งใครก็
ใช่ไม่แกล้งกัน
คือให้เขาผ่านได้ก็ต้องผ่าน
ตะโกนขอนายได้ผ่านไปอะไรอย่างนี้ไม่มีการแกล้งกัน
อืม คือถ้าลงมากับหัวเราคิกคักคิกคักไม่มี
ใช่เป็นเพื่อนกันแต่อยู่บนหลังม้าถ้าม้าใครสู้ไม่มีการสิทธิ์ได้ขอในกันในคือว่า ขึ้นไม่ได้
อืมไม่คือแล้วเรา
ขึ้นขึ้นให้เขาขึ้นได้คือว่าเราโง่มาก
ไม่แกล้งไม่แกล้งกัน
ไม่แกล้งกันไม่อะไรกัน
คือทางใครทางมันอ่ะ
แล้วโค้งหน้าตรงใช้ฝีมือขี่ใส่กันถึงเส้นชัย
แต่ว่าช่วงนั้นที่เล็กขี่นะ ไม่มีแกล้งอะไรนะ
ไม่มีแกล้งกันเลยใช้ประสบการณ์แล้วฝีมือใช่
เออฝีมืออย่างเดียวเลยล้วนๆเลยแล้วแล้วมาอะไรประทับใจที่สุด
ใช่
ก็เหมือนฝันนั่นแหละ
สเทลิงเทน
ฮะ
คิงคัพพศ
น่ะแน่แน่ดูสินี่เนี่ย
สามเก้า
เตอร์ลิงเคน
เนี่ยเราถ่ายรีวิวเนี่ยคิงครับพอดีเลย
เป็นคนขี่ชนะพศสามสิบเก้า
รู้สึกมาชุดนั้นไหลเลอะเนาะ
ชนะยอดไฉไล
ใช่ไหมมาไหลเลอะไหม
เฮ้ยตอนนั้นปีสามเก้านี่ยอดมันทะลุสองร้อยล้านละมั้ง
เงินรางวัลล้านหนึ่งสมัยก่อน
เงินรางวัล สมัยก่อนก็นี่ก็ล้านหนึ่งแต่ว่าแต่ตอนนั้นกับตอนนี้
ใช่
โอ้ตอนนั้น
ตอนนั้นมันมากใช้ประสบการณ์แล้ว
อืมมัน
ยอดเงินหมุนเวียนเนี่ยมันร้อย
ฝีมือ
โอ้โห
อัพนะเมื่อก่อนนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเงินรางวัลชั้นหนึ่งเนี่ยมันกี่เท่าไหร่อ่ะ
เกือบสองแสน
อ่าเกือบสองแสนครับ
คนเลี้ยงฟ้างดงามมารวยม้าเงินเดือน
อืมมาอยู่ตวงประทับใจสุดแต่ไม่เคยไม่เคยได้ขี่ฟ้างดงามเนี่ย
ฟ้างดงามไม่เคยได้ขี่เลยมีเด็กรถเจ็ดกับรถห้าได้ขี่
แล้วม้าตัวนี้แบกน้ำหนักเยอะด้วย
ใช่
แบบอยู่ประเภทเล็ก
ใครใครเด็กรถคอกงายได้ขี่ทุกคน
อืมเล็กในโรงใหญ่อด
ไม่ได้ขี่ <laughs> ไม่มีรถ
อดไปขี่ละมัดขี่ขี่ยากหน่อย
ขี่ยากหน่อยม้าลองบอล
โอกาสโอกาสโอกาสแบบชนะน้อยหน่อย
เด็กน้อยสมัยนี้สับแต่อย่าขี่นึกว่าเส้นชัยอยู่ป้ายเจ็ดไม่มีการที่เก็บไว้ขี่ตีนหลัง
คือยังไม่ใช้ความคิดไม่ใช้สมองเลย
ไม่ใช้อะไรเลยขี่อย่างเดียว
อ๋อมัน
นำได้นำขี่อย่างเดียวถ้าม้า
มีต้นอย่างเดียวเลย
ถ้าม้าตัวไหนไม่เก่งจริงๆแพ้ถ้าไม่เหนือจริงๆแพ้
ถ้าอึดไม่อยู่
ถ้าอึดไม่อยู่เพราะว่าเด็กสมัยนี้ไม่ไม่เก็บไว้ขี่ตีนหลัง
ไม่ได้เลย อืม
มันนึกว่าเส้นชัยป้ายเจ็ด
โอ
มั้นขี่กันอย่างเดียวเส้นชัยมันอยู่ตรงเส้นชัย
ใช่
ซองเปิดมันรู้แต่ว่าตะบี้ตะบันถ้าเป็นรุ่นก่อน
คุม ควบคุม
ขี่กันสองก๊อกซองเปิดนำได้นำนำไม่ได้นั่งตามแล้วโค้งป้ายเจ็ดจะออกหน้าตรงหาทางขี่อีกทีหนึ่ง
อืมใช่ มัน ก็ ใช่คือ
สมัยนั้น
สมัยนี้คือควบคุมกำลังม้าไม่ได้
ไม่ได้ ขี่อย่างเดียว
แต่เราต้องดูใครนะพี่ปาน
ใช่พี่ปานพี่ปานสุภานี่สุดยอด
ควบคุมกำลังม้าดีนะเดี๋ยว
อืมใช่ใช่
ซองเปิด
เป็นตัวที่ดูเป็นตัวอย่าง
ขี่ได้ให้ดูเป็นตัวอย่างพี่ปาน
ทรงทรงม้าก่อน
ไม่ได้นำนั่งตามโค้งหน้าตรง
ก็ตาม คืออ่านเกมคู่ต่อสู้ข้างหน้า
แล้วดูสังเกตพี่ปานโยกหัวทิ่มเลย
อ่า
อ่าโยกม้าหัวทิ่มเลย
คือ อาจจะมีเหลือห้าเส้นสุดท้ายสิบเส้นสุดท้ายเนี่ยเขาจะใส่เลย
ใช่ นั่นแหละพวกนั้นสมัยก่อนเขาใช้มันสมองกันฝีมือกัน
แต่กับ กำลังกำลังม้าอ่านกำลังม้าอ่านกำลังคู่ต่อสู้
ใช่ ใช่
โอ้
อืม
ต่างกัน อันนี้เรียกว่าเคล็ดลับ ให้ม้าถ้วยระยะยาวใช่ไหม
ใช
ใช่เนี่ยเขาขี่กันอย่างเนี้ยไอ้ฝ่ายพี่สอนฝ่ายขี่ม้ากี่ก๊อก
่
ไม่ใช่เส้นชัยอยู่ป้ายเจ็ดใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก๊อกคืออะไร
เดี๋ยวให้ดูวิธีการการสอนเด็กสอนเด็กนี่จ็อกกี้รุ่นใหม่เดี๋ยวให้เล็กจะสอนเนี่ยเล็กจะสอนตรงนี้
นี่นี่เดี๋ยวจะถ่ายมาโยกลมให้ดูหน่อยเดี๋ยวผมเนี่ยเนี่ยโยกยางเลย
เขามาทำตัวแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาทำตัวนี่ คือเด็กตอนนี้กำลังมาทำตัวคือได้เวลาทำตัวแล้วคือฉายดูเลยว่าเนี่ยการฝึกสอนจ็อกกี้เป็นไงมา
ไฟแล้วถอดเสื้อเนี่ยไปโยกข้อนี้
ทีนี้เรามาดูเลย
สองก๊อกคืออะไร
โดดวางโดดซองหาทางขี่ร้อยเมตรแรก พอเปิดชิงกันไปเลยนำได้นำนำไม่ได้ก็นั่งตามแล้วก็ก๊อกสองคือว่าโค้งสิบเส้นหลัง ถ้าเป็นกรุงเทพก็ โค้งปลายสามจะออกทางตรงหาทางขี่
อ๋อ
ครับนั่นแหละก๊อกสอง
น้ำมันน้อยก็ต้องก๊อกหนึ่งก๊อกสอง
อ่าแล้วทีนี้มาดูว่าการทำตัวของเด็กการ การโยกยางการอะไรเดี๋ยวให้นี่การสอนเด็ก หลังจากที่วางมือจากจ็อกกี้แล้วจะไปเป็น train แล้วก็ทีนี้ต้อง
เป็น train train เด็กด้วยดิ
train จ็อกกี้อีก
เพราะว่ามันเร็วเลยต้องเอามันมา
กำลาบ
ไม่กำราบไงขี่มากคน พิชิตาไอ้ทิ้ง ยัง
โอ้ย
ไม่กล้าพี่มัดแล้ว
นัสมอ
ฤทธิดา
วิชิดา ม้าบริษัท
ไปก่อนเดี๋ยวมาวันหลัง
เขาเรียกม้าบริษัท อ่ะคือนี่คืออะไรนี่
อ้าวพร้อม ตัวตามตามมาปอบ
จ็อกกี้ เล็กนี่คือการทำตัวเด็ก
การทำตัวซ้อมทุกวันจ็อกกี้นพชัย
อืม อ่ะนี่ทำอะไร
โยกเอาเริ่ม ยกยาง นี่ทุกวัน
นี่คือ step
สเต็ปเข่าต้องแน่นหน้ามองมา ตรงแผงม้าใต้แผงม้า
อืม
เนี่ยซ้อมให้เขาอย่างนี้ทุกวันเด็กน้อยจะได้มีแรง
อืมไอ้ต้องคือ
ถ้าถ้าตอนนี้เอาอยู่ก็อยู่เลยถ้ามาอยู่ก็คือเด็กน้อยเตลิดติดยงติดยาเราต้องคุม
นะ คือเด็กมันกำลังอยู่ในอะไรวัยกำลังนี้อยู่
ใช่วัยคะนอง
คือเราเคยเป็นมาแล้ว
เราเคยเป็นมาแล้ว
แต่เราควบคุมตัวเองได้
แต่เราได้แต่เราไม่เราไม่ใช่อย่างวันนี้
อืม นี่คืออะไรเข่าต้องต้องชิดไว้ก่อน
เข่าต้องแน่น
นั่นคือกำลังขาเนี่ย
กำลังขากำลังเข่ากำลังแขน
อืม อืม ไอ้นี่เป็นจ็อกกี้ดาวรุ่ง
กำลังจะปั้นให้ได้ดี
ชื่ออะไรชื่ออะไร
นพชัย
นพชัยโคราชเนี่ยไอ้ไฝโคราชเนี่ย
ไอ้ไฝ นพชัย
ทำไมเรียกไฝอ่ะเอาจะหล่อ
ก็มันมีอะไร
มีไฝ
มีไฝ
เยี่ยมลูกเยี่ยม
อืม อันนี้คือ step อะไร step
โยกโยกยางทุกวันเอากำลังขากำลังแขน
step ที่อะไร ต้องโยกอีกต้องโยกใช้เวลาโยกเท่าไหร่
ให้นิ่ง สองนาทีเร่งหนึ่ง
สองยกสามยก
สามยก
สามยก
แล้วก็วิดพื้นซิกอัพ
อืม
ก็จัมทุกวัน
ดาวรุ่งดาวรุ่ง
ปีนี้เราประชัยอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่
อีกปีหนึ่งอีกปีนึง
เรียนปะเนี่ยเรียนอยู่ปะเนี่ย
ไม่เรียนแล้วครับ ดังๆลูก
แรงหมดแล้วอ่ะ
ยางพี่ไม่เร่งอันนี้ค่อยๆให้มันโรยก่อน ขึ้นมานิดนึง
พี่กินของมาใกล้หน่อย
ตุ๋ยขึ้นมานิดนึงเยี่ยม ขึ้นมานิดนึงลูก เยี่ยม อ้าวโคออกหน้าตรงแล้ว อืมใช้เสียงเร็ว เร็วไป พอ
แล้วที่ใช้เสียงคือเสียง
มันก็หน้าตรงไล่ม้าแบบ <coughs> หน้าตรงแบบอ่า
ไล่ม้า ไล่ คือ ใช้เสียงช่วยด้วย
ใช่
อืม
นี่แหละอย่างนี้
เทคนิคมีหลายอย่างไงขี่ม้าเนี่ย
โค้งของหน้าตรงก็ลูก
อย่าคิดว่าง่ายนะ
ก็ลูกได้เสียก็แบบขี่ใส่กันเลย
แค่ม้านี่แค่นาทีหนึ่งเหนื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่เหนื่อยกว่านี้อีก
เหนื่อยมากด้วย เหนื่อยกว่านี้
กำลังขากำลังแขนกำลังสมองพอม้า
เพราะม้ามันโยกเลยเนี่ยมัน
ใช่
โยกใช้กำลัง
ต้องต้อง
ที่ที่ให้ใช้เสียงคือว่าโค้งหน้าตรงลูกได้เสียงไงพี่กิม
ใช่
ต้อง <coughs> ใส่กันเลย
ต้องคือขู่ม้าไปด้วยช่วยม้ากระตุ้นม้า
ใช่แล้วต้องตีแบบ อะไรอย่างนี้หลายๆอย่าง
อืม มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เนี่ยก็ก็ต้องสอน
จ็อกกี้นี่เป็นจ็อกกี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
สอนสอนให้ได้ดี
ไม่ไม่เหมือนนักสืบนะ
อืมเอา
ใช่
หายเบอร์พวกนี้ง่าย
เอาไอ้เบอร์คู่ <laughs> เบอร์คู่
เสียกันทุกนัด
เสียทุกนัด รู้รู้ทุกตัวเสียไหม
เสียทุกตัว
<laughs>
รู้มากเกินไปเขาว่ารู้เยอะเกินไปเลือกไม่ถูกรักพี่รักพี่เสียดายน้อง
รู้เยอะเกินไปเลือกไม่ถูกจริงเลือกไม่ถูกจริง นอกจากม้าเราเอง ใช่ถ้าม้าเราเองรอด
รอดทำมาเราเองเรา
โลภโลภไม่ใช่รอดโลภจะเอาเยอะ
อ่ะใช่อันนั้น มันก็รอบทุกคนนั่นแหละเขาเล่นม้าเนาะ
ตัวน้อยไม่เอา
ใช่
ตัวนี้น้อยไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ควบ
มาสิบสองบาทแทงไหมไม่แทงอ่ะ
ไม่แทง
ถ้าบาทละร้อยอ่ะโอ้โหมาดิจ้า
แทง แล้วสมัยนี้โรคจิต
โรคจิต
มาสู้ทีเด็ดไม่ชอบ
ไม่ชอบ
รู้แต่ชอบอยากรู้แต่พวก
พอรู้ง่ายๆไม่แทง
รู้อยากพวกม้ารู้ยากๆเนี่ยอยากอยากรู้กันชอบไม่รู้เป็นอะไรกันพวกเราแต่ก็หมดตัวทุกนัด
รู้ยาก ชอบมากจริงๆ ไม่รู้เลยอืม หมดทุกนัด อันเรื่องปกติ
ไปไปแล้วคุยอะไรไหม
ไปไปไปเดี๋ยว